แต่ทำเงินในวันนี้นะคะคุณผู้ชมมาทำเงินในทองคำกันหน่อยค่ะพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะแขกรับเชิญประจำรายการของเราคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นจะลงต่อเนื่องเลยแต่ในขณะเดียวกันทองคำเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องเลยประเด็นสำคัญแล้วก็สาระสำคัญที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็คือมันก็มีเรื่องที่ต้องตามกันโดยเฉพาะแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการเลือกตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์ทองคำในช่วงกลางสัปดาห์
แกว่งแคบลงมาเรื่อยๆนะคะอย่างเมื่อวานนี้จากไฮเนี่ยมาถึงโลสุดในระหว่างวันแค่ประมาณ15เหรียญเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ทองคำเองก็ยังแกว่งตัวในกรอบมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาแต่ราคาทองคำก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวชัดเจนมากนักนะคะยังเคลื่อนไหวในแบบไร้ทิศทางค่ะส่วนหนึ่งนักลงทุนเองก็เริ่มระมัดระวังในการเข้าสถานะเพิ่มก่อนหน้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในสัปดาห์หน้านะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเดียวกันค่ะปัจจัยลบที่กดดันทองก็มาจากเรื่องของแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะที่เรียกได้ว่าดับฝันของนักลงทุน 100% แล้วนะคะยังไงซะก็ไม่ทันแน่ๆเพราะว่าตัววุฒิสภาสหรัฐเขาก็มีการพักประชุมไปแล้วนะคะแล้วก็จะกลับมาประชุมอีกทีประมาณหลังการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผ่านก่อนหน้าการเลือกตั้งเรียกได้ว่าไม่มีแล้วนะคะปัจจัยนี้เองอาจจะช่วยเรียกได้ว่าบั่นทอนความต้องการทองในฐานะ สกุลเงินโทษทีค่ะ ในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อแล้วก็การอ่อนค่าของสกุลเงินได้บ้างนะคะแต่โดยรวมแรงกดดันก็ไม่มากนักค่ะอยากให้นักลงทุนสังเกตนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตลาดหุ้นเขาจะปรับตัวลงแรงแต่ทองกลับไม่ถูกขายตามลงมาค่ะคุณแพรว
ค่ะ
มีแรงซื้อ buy the dip เข้ามาเป็นระยะระยะนะคะทำให้ทองคำในระหว่างสัปดาห์นี้มีการยกระดับต่ำสุดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่านักลงทุนบางส่วนก็ยังเลือกที่จะถือครองทองคำเอาไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ค่ะประเมินว่าทองคำน่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบต่อไปค่ะอาจจะมีข่าวต่างๆนะคะที่แวะเวียนมาทำให้ทองคำเนี่ยขยับขึ้นขยับลงเป็นระยะแต่ไม่น่าจะมีการเบรกเอาท์กรอบทิศทางแนวรับแนวต้านสำคัญค่ะแล้วก็รอไปเคลื่อนไหวจริงจังจริงจังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ
โดยปกติแล้วถ้าเราย้อนดูในสถิติที่ผ่านมาค่ะเวลาที่มีการเลือกตั้งเนี่ยทองคำจะยังไงคะ
จริงๆแล้วถ้าย้อนสถิติ 20 ปีย้อนหลังนะคะทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวของทองคำไม่ได้ชัดเจนนะค่ะคือบางช่วงบางตอนบางปีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยทองคำก็มีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ อ
บางช่วงบางตอืนก็มีการปรับตัวลงหลังการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าชัดแบบนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนค่ะแต่อยากให้ตั้งข้อสังเกตในปี
ม ค่ะ
2016 ที่ตอนนั้นทรัมป์แข่งกับฮิลลารีคลินตันนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยโพลเนี่ยกลายเป็นว่าฮิลลารีเนี่ยนำมาตลอด แต่ว่าทรัมป์พลิกโผค่ะกลับมาได้รับชัยชนะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยทองคำไม่ได้ว่าแกว่งตัวจาก high ถึง low เกือบ100 เหรียญเลยนะคะคุณแพรว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เชื่อได้ว่าความผันผวนก็น่าจะเกิดขึ้นไม่แพ้กันค่ะ ในระหว่างการนับคะแนนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ทองคำมีโอกาสขยับขึ้นขยับลงได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
3 พฤศจิกา แต่ทองคำน่าจะเหวี่ยงอย่างมากประมาณวันที่ 4 พฤศจิกาตั้งแต่ช่วงเช้าตามเวลาไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนทองคำต้องระมัดระวังนะคะ อย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่ามีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่มีการนับคะแนนเนี่ยแล้วก็มีใคร มีคะแนนนำนะคะ มีการพลิกกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะสร้างความผันผวนให้กับ asset ทั่วโลกเลยค่ะ
ถามเผื่อไว้เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนการเลือกตั้งเราจะต้องมาคุยประเมินสถานการณ์อีกรอบหนึ่งแต่ว่าในภาพสั้นๆแล้ววันนี้ถ้าแฟนๆรายการฟังอยู่คุณเบญจมาแนะนำยังไงดีทองคำในช่วงนี้จะเลือกลงทุนจะเลือกใช้กลยุทธ์แบบไหนในการทำกำไรดีคะ
สำหรับคนที่ยังไม่มีทองอยู่ในมือก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
แนะนำว่าถ้าทองคำมีการอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุดโซนแนวรับบริเวณ 1,890 1,881 US dollar per ounce แนะนำเข้าซื้อสะสมในพอร์ตเอาไว้บ้างนะคะ ไม่ต้องมากค่ะ ประมาณ 5-10% ในพอร์ตเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แบ่งไม้เอาไว้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำให้บางช่วงบางตอนทองคำวูบวาบมีการปรับตัวลง ก็ค่อยเรียกได้ว่าเข้าไปซื้อนะคะ ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการสะสมซื้อถัวต้นทุนลงมาค่ะ นี่คือจุดแรกก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะคะ แต่คนที่มีทองอยู่ในมือนะคะ แล้วก็มีปริมาณที่ค่อนข้างมาก แนะนำให้ลดความเสี่ยงออกไปบ้างค่ะ ถือติดไม้ติดมือบางส่วนก็พอนะคะ แนะนำขายออกถ้าหากทองคำยังไม่สามารถผ่านบริเวณ 1,914 US dollar per ounce ไปได้ค่ะ จุดนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านก็ทยอยลดสถานะไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเรียกได้ว่าเหลือ room เหลือไม้ในมือนะคะ เพื่อที่จะ take action ต่อหลังการเลือกตั้งค่ะ แนะนำแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งยังคาดการณ์ได้ยากนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งปี 2016 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเราอาจจะสามารถวิเคราะห์เชิงตรรกะได้ แต่ว่าหน้างานจริงๆเนี่ยยังคาดการณ์ได้ยากว่าทองคำหรือสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกจะเคลื่อนไหวอย่างไรค่ะ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นการประเมินถึงสถานการณ์ราคาทองคำพร้อมกับคำแนะนำนะคะคุณผู้ชมก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องคุยกันแบบเจาะลึกในรายละเอียดกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มราคาทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้หลังการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรกันต่อนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ